พี่น้องครับสุขเสมอมันเสมอมันเครื่องใหม่ครับความเก็บยาสีใด ความไข่ยาสีมีกราบงามๆสวัสดีพี่น้องปองไปสู้ขู่สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของการรีวิวรถบ้านคุณภาพดีราคาถูกคือเก่าเหมือนเดิมกับคุณหนูบ้านขอนแก่นครับมือนี้นำเอาเจ้าตลาดอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันที่ นิยมกันอยู่ณปัจจุบันตรงนี้นะครับกับ Toyota Hilux Vigo นะครับปี 2006 เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลเอามาให้กับพี่กับน้องนะครับน้องได้รับชมได้เอาไปใส่การใส่งานนะครับราคาบ่แพงแท้แน่นอนคันนี้บอกเลยว่าเพื่อได้ไปพร้อมใส่เงาๆกันเลยทีเดียวครับเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดียกให้เขาคันนี้ Hilux Vigo ปี 2006 คันนี้ครับพี่น้องครับตัวนี้ได้ตัว 2.5G ตัวท็อปสุดเลยนะครับมี Airbag ABS ด้วยนะครับพี่น้องนะครับเบรก ABS นะครับถุงลมนิรภัยกระจกไฟฟ้านะครับพี่น้องครับเอาเป็นว่าตัวท็อปสุดในรุ่นนั้นในปีนั้นก็แล้วกันครับสีก็เต็มร้อยก็เรียกได้ว่าให้ประมาณ 80% มีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปเด้อนะครับพี่น้องอย่าคาดหวังหลายครับพี่น้องครับ รถปี 2006 นะครับไม่มีชนหนักเครื่องดี นะครับแน่นๆนะครับน้ำบ่ไหลควันบ่ดันแน่นอนทางไกลยาวๆทางไกลสบายๆนะครับพี่น้องครับได้แม็กเดิมพร้อมพี่น้องเนาะนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ D4D นะครับ 2.5 นะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเอา มาเบิ่งรอบคันนะครับพี่น้องครับสวยๆมีดูรอยตามการใช้งานทั่วไปเด้อเนี่ยนะครับพี่น้องหาอยู่ไม่ผิดหวังกันละกันครับคันนี้ครับราคาบ่แพงแสนกว่าบาทครับพี่น้องแสนกว่าบาทครับกับเป็นเจ้าของ Toyota Hilux Vigo ได้แล้วนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดคือตัว E ตัว G E ตัว G นะครับตัว G ท็อปสุดเลย นี่ครับพี่น้องปองปายนะครับหารถนะครับทำมาหากินหรือว่าหารถใส่ในครัวเลื่อนนะครับเนาะเอาไปใส่บองได้ก็แล้วแต่ใส่ได้เบิดนะครับพี่น้องครับบ่ได้ขี่ขานคือคนได้พี่น้องว่าจะขี่ ขึ้นรถสตาร์ทกุญแจมีน้ำมันไปเราได้ครับพี่น้องบ่ขาดเนี่ย <laughs> เบิ่งเอาครับพี่น้องครับมาดูภายในกันภายในสวยนะครับอาจจะมีเสียงรถจักน้อยครับพี่น้องไม่ได้ผมไม่ให้มากคือเก่าหรอกครับพี่น้องครับอากาศดีๆก็เลยเอารถมานะครับน้องเบิ่งว่าเอามาถ่ายรูปให้พี่กับพี่กับน้องเบิ่งว่านะครับเป็นยังไงแบบใดนะครับอยากเบิ่งมองได้แก่ใดทักทายกันได้ครับพี่น้องครับในราคาค่าตัวที่ไม่แพงแท้แน่นอนแสนกว่าบาทเท่านั้นเองครับเรียงไม่บ่หลายบ่หน่อย 240,000 กิโลมาพร้อมกับกุญแจแบบอย่างสวยเลยเหมือนคล้ายๆ Fortuner ด้วย <laughs> อ่ะนี่ครับ เครื่องฟิตตาติด ง่ายครับพี่น้องแบตอาจจะอืดจังน้อยนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวถ้าพี่น้องนะครับซื้อผมเปลี่ยนแบตให้เลยนะผมเปลี่ยนแบตให้ด้วยนี่ครับไม่ค่อยได้สตาร์ทนะครับ พี่น้องครับไม่ค่อยได้สตาร์ทนะครับ อาจจะ นี่เนี่ยแต่ติดแล้วครับพี่น้องแบตอาจจะอืดๆจักหน่อยนะครับเครื่องเสียงดังตึมเลยหนวกหูเลยพี่น้องครับมาพร้อมซับวูเฟอร์ขนาดใหญ่ใต้เบาะแคปนะครับ พี่น้องปีออก PM นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Android นะครับ2ดินนะครับใส่การใช้งานได้เงาๆกันเลยทีเดียวนะครับไล่ให้ไปที่เรียบร้อยกระจกไฟฟ้าขึ้นลงนะครับครบนะครับ พี่น้องครับนี่ เมืองเอาครับ Toyota Hilux วีโก้ ว่าท่านได้เป็นแชมป์นะพี่น้อง เป็นร่องแชมป์อยู่ <laughs> เบิ่งเอาครับพี่น้องไม่มีชนหนักกล้ารับประกันการันตีได้เลย คันนี้ไม่เคยชนหนักครับ นี่ครับโอ้นะครับพี่น้องเบิ่งเอาครับแผ่นบอกแผ่นเพจเดิมๆปี2006ครับยังนิ่งๆแน่นๆแบบนี้เลยพร้อม เอาไปใส่การใช้งานพร้อมเดินทางยาวๆทุกเส้นทางกันแล้วกันครับ ไปด้วยกันทุกเส้นทางไม่มีงอแงแน่นอนบอกเลยว่าคันนี้เราลองแล้วนะครับนอกกว่า 400 กิโลนะครับพี่น้องนะครับน้ำมดดันก้นมาไหลความร้อนปกติครับนี่เอาไปใส่ได้ยาวๆกันเลยทีเดียวนี่ครับ Hilux วีโก้นะ ไปใส่กระโก้เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาเลย นี่ก็ที่มีตรงนี้แตกจักน้อยแต่ว่าดึงเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ เหนียวมือสอด